เราอธิบายไปก่อนแล้วจะทิ้งเอาไว้นะคะ นี่เลยนะ เห็นไหมแขนบานแบบนี้ เบอร์ S เบอร์ S ค่ะน้องนาดเบอร์ S ค่ะสวยมาก อันนี้มีซับในด้วย
โอ้ยน้อง
อัดผ้ากาว ซิปหลัง
มีไหม
ซิปซ่อนสวยมากๆนะคะ ซิปซ่อน มันเห็นชัดไหมคะ โอเคเห็นชัด
แต่ไม่ประจำ
เห็นชัดเจ๋วแหววเลยนะคะ เราไม่สามารถมองตรงนั้นชัด แต่ตรงนี้ชัดโอเคนะ เบอร์ S นะคะ ทุกคนเบอร์ S นะอก34นะเบอร์ S อก34คืออกเสื้อนะคะ วัดตรงนี้มันจะได้34นิ้วนะ คนที่ใส่เบอร์ S มันจะต้องตัวเล็กนะประมาณ30 31ประมาณนี้31 32เหมือนพี่รันเขาใส่อะนะคะ นี่นะคะเบอร์ S อีกตัวนะคะ อันนี้ถูกมากๆนะคะ โปรให้ในราคานี้บอกเลยว่า ถูกมากๆ ถูกมากๆจริง ๆ ตัวนี้ขาดทุนด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนขาดทุนด้วยซ้ำตัวที่2แล้วนะคะ วันนี้เรามีโปรกัน1 2 3 4 5 5ตัว5ตัวนะคะ มีเบอร์ S มีเบอร์ S อยู่ มีเบอร์ S อยู่3ตัว มีเบอร์ S อยู่3ตัว ส่วนใหญ่จะโปรก็เหลือแต่ไซส์เล็กๆนะคะ ไซส์ใหญ่ๆไม่ค่อยมี ที่เรานำมาลดราคากันก็ลดมาราคากันตอนต้นคลิปนะคะ ต้นคลิปนี้ลดราคากันก่อนนะ
ไม่ใหญ่
นี่ อันนี้ก็เป็นลายไทย แยกชิ้นแยกเกล็ดอัดผ้ากาวเหมือนกันนะคะ เป็นแยกปลายบานแบบนี้นะคะ ไม่ได้กระดิ่งเยอะๆนะคะ แยกปลายบานแบบนี้นะคะ เป็นซิปหลังเหมือนกันนะคะ เป็นคอปัดปาดเนาะซิปหลังคอปัดปาดนะอก34เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็มาโปรกันอีกนะคะ ในตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่3แล้วนะคะ แล้วก็มีเบอร์ M นะคะ วันนี้มีเบอร์ M อยู่ สีม่วงค่ะ เบอร์ M วันนี้ก่อนก็อารัมภบทก็ขายของก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขายของก่อนแป๊บหนึ่งย่าฮาเล่ สวัสดีค่ะย่าฮาเล่ เดี๋ยวทาขออธิบายเรื่องสินค้าแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนทักทายกันนี่ สีม่วงสวยมาก แขนกระบอก แขนกระบอกสีม่วงเบอร์ M อก36นิ้วค่ะทุกคน อัดผ้ากาวด้วยตัวนี้นะคะ สนใจทักมาเลย มาเวลมาเวลผู้หญิงต้องแก่งบอกมาเวลมาแล้วนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆค่ะอัดผ้ากาวด้วยค่ะ แล้วซิปหลังเนาะซิปหลังค่ะ สวยงามจริงๆ น้องพึ่งมาแล้วนะคะ สวัสดีพี่มณฑาเห็นไหมคะเบอร์ M ค่ะ ตัวนี้อกเสื้อ36นิ้วนะคะ พี่มณฑาเอามา sale กันนะคะ เป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ ตัวนี้ในราคานะคะ ราคานี้นะคะ ราคานี้เลยนะคะ ราคานี้นะคะ ทุกตัวนะคะ ที่เราเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งพี่มณฑาไปเร็วๆนะคะนี่พี่มณฑาไปเร็วๆนะ นี่ เห็นไหมคะ สีเหลือง เหลือง ตัวนี้ถ้าว่าเขาเรียกว่าเป็นเหลืองดอกคูณนะ ดอกคูณเสียงแคน เห็นไหมไหล่ยกนิดนึงเป็นแขนกระบอกเบอร์ M นะคะ ตัวนี้อก 36 อก 36 นะคะ ทรงสวย ใส่กับผ้าถุงผ้าไทยด้วยได้นะคะ ใส่กับผ้าแบบผ้าถุงสั้นๆอ่ะสวย นี่ เป็นอย่างนี้เลย สีเหลืองนะคะ เบอร์ M เหมือนกันนะคะ ตัวนี้อก 36 นิ้วนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะสี่ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ครบทั้งหมดก่อนนะคะหนึ่งสองสาม ห้าตัวแล้วค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวแล้วนะคะห้าตัวแล้วนะห้าตัวแล้วนะ แล้วเดี๋ยวตัวที่หกก็เป็นเบอร์ M นะคะ วันนี้เรา sale กันเฉพาะไซส์ S กับไซส์ M นะคะ ทุกคนไซส์ S กับไซส์ M เท่านั้นนะคะ คุณวง สวัสดีค่ะ คุณวงแก้ววงศาสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมาก ถ้าใครสนใจนะ F ไปได้เลยนะ แขนระบายนะคะ พี่มณฑา sale วันนี้เหมือนกับ sale ทิ้ง sale ขว้าง sale แบบว่าทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งไปเลยนะ ขาดทุนด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนสวยมากๆ เป็นไหมแพรทิพย์นะคะ ตัวนี้เป็นไหมแพรทิพย์ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะ ที่จะทักมานะคะ ไม่ดูคลิปนี้นะพลาดจริง ๆ นะคะ พลาดจริง ๆ เห็นไหม มีซิปแล้วก็อัดผ้ากาวบอกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะ ของพี่มณฑานะ ทุกคนต้องแคปหน้าจอเสื้อสีมานะคะ ไม่ใช่ว่าเออมีสีโน้นสีนี้ไม่มีนะคะ มีตามโชว์ทุกอย่างนะคะ พี่มณฑายกตัวไหนมีตัวนั้นนะคะ ไม่ยกคือไม่มีนะ ตัวนี้เบอร์ M นะคะ อก 36 นิ้วใครสนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักมานะคะ พี่มณฑาก็จะมี sale อยู่วันนี้แค่นี้นะคะ แค่หนึ่ง สองสามสี่ห้าเรา sale กันแค่หกตัวพอนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามี sale กันแค่หกตัวเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วต่อไปเราก็จะเป็นรายการที่เรามานั่งทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ทุกคนนะ ที่ตอนต้นคลิปก็เป็นการ sale สินค้านะคะ ทุกคน